คลิปจากอลันเบเกอร์โอ้ย จึบจึบจึบเดิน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 จึบจึบเฮ้ยเดี๋ยวหยุดก่อน เฮ้ยให้สร้างตรงนี้ใช่ไหมใช่สร้างเลยอ่าฮะอ่าฮะเดี๋ยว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 นี่วางขาวางอันนี้วางขนแกะขาวแล้วก็อันนี้สามด้านแล้วก็วางแล้วก็วางปากแล้วก็อันนี้ นี่เป็นไงสวยไหม อืมมันดูแปลกๆตรงปากอะตรงปากเปลี่ยนให้หน่อยดิเฮ้ยตรงปากอย่างนั้นหรือเอองั้นเอาเป็นเออนี่ดิน มันก็ยังไม่เหมือนอยู่ดีอะเออเออเอาเป็นเอาเป็นอะไรดีวะอะไรดีวะเออเออเอออันนี้ละกันนี่ ไม่เหมือนอะโอเคงั้นเปลี่ยนจึบจึบเฮ้ยมีเสียง เออเออไปละไปละเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเออ มันมีเสียงเฮ้ยมันมีเสียง ว้าวมันสุดยอดไปเลยอะนี่นี่ทุบทุบทุบนี่นี่จึบปึ๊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 บนี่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  เออเรียบปึ๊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 บอือฮึ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เออทำไมอันนี้มันเสียงแปลกๆเอองั้นลองทุบอันนี้ออกแล้วก็ใส่อันนี้เอ้ยไม่สิ เอาเป็นหินแล้วกันนี่ เฮ้ยเสียงมันเปลี่ยนว่ะอันเนี้ย เฮ้ยเสียงมันเปลี่ยนเออ นี่นี่นี่เฮ้ยจะอะไรดีๆออกแหละ อืมงั้น เฮ้ยโคตรเพราะเลยอะ ดูไว้ให้ดีๆนะอีแดง ตือปั๊บปีปูปูปั๊บปีปั๊บปีปั๊บปั๊บ เฮ้ยไม่เร็วไม่เร็วแต่ดูนี่ไว้ให้ดีๆนี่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 ทำวงจรโดนทะเลเลตาโดนนี่แล้วก็อันนี้นี่ชิบจิบนี่นี่วางวางนิบตึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นี่ เป็นไงเป็นไงแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้โอเคปรับอันนี้ไม่รู้ปรับทำไมนี่นี่ อ่าได้จังหวะมาแล้วโอเคจึบจึบวาง redstone นี่นี่นี่แล้วก็วางนี่ redstone torch เป็นไงเป็นไงเฮ้ย จึบนี่เดี๋ยวเดี๋ยวตึ๊บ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 นี่นี่นี่วางไม้วางไม้นี่ ตึ๊บปั๊บปิ๊บปุ๊บปั๊บ ปิ๊บปั๊บปิ๊บปุ๊บ ปั๊บปิ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวเฮ้ยมันสุดยอดไปเลยอ่ะดีนี่ดีนี่เจ๋งดีเจ๋งดีฮึมอีแดงอีแดงหลบหลบหน่อยหลบหน่อย ฮึม อุ้ย เอ่อชื่อ เฮ้ยโคตรสุดยอดไปเลยเขียวใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะฮึมฮึมเฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวอีเหลืองอีเหลืองมานี่มานี่นี่นี่เปลี่ยนอันนี้เป็นกระจกนะโอเคมันก็เสียงแบบนี้ใช่ไหมนี่ทำให้มันเป็นจังหวะแบบนี้โอเคได้ครับดิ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 บนี่นี่โอเค โอเคแล้วมาดูชั้นต่อไปนะอ่าฮะต้องใส่แบบนี้นะโอเคนะแล้วหลังจากนั้นนะก็ต้องทำให้มันเป็นอัตโนมัตินะโอเคได้ปุ๊บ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 นี่จิ๊บปุ๊บปุ๊บเอาไปนี่นี่นี่อ่ะฮะโอเคชั้นต่อไปนี่นี่วางแบบนี้นะโอเคนะโอเคโอเคได้ได้ได้นี่นี่นี่ทุบทุบทุบนี่นี่วางแบบรวดเร็วทันใจนี่นี่โอเค นี่นี่นี่จุบปุ๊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 บนี่ โอเคใช้ได้เลยแหละอ่ะฮะ โอเค เปลี่ยนอันนี้เป็นอันนี้นะอ่าฮะอ่าฮะโอเคไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าดูนี่นะอ่าฮะเออโอเค นี่ ให้ทำจังหวะแบบนี้นะเจียโอเค ลองทำดู เฮ้ย มันก็เพาะอยู่นะโอเค ถ้าพอกันก็ทำไป ว้าวมาสุดยอดไปเลยฟ้า นี่นี่จะปุ๊บปุ๊บปุ๊บจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่วางอันนี้ปั๊บปั๊บปั๊บ <laughs> เฮ้นี่นี่ได้กองมา เอาล่ะนะเราต้องทำแบบนี้นะไอแดงนี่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 โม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 มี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 โดเลมีมี เอออย่างนั้นแหละแดงเฮ้ยมันสุดยอดไปเลยไอเขียวเฮ้ยใช่ไหมล่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเออฉันต้องทำบ้างสิปึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เนี่ยนี่เนี่ย จึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปะดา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  ปะดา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 ปะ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 ดาปะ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 ปะปะดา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 ปะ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  จึ๊บ โอ้จึ๊บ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  โอ้ยเอ้ยโอ้ยเสียงอะไรวะเนี่ยหนวกหูชิบหายเอ้ย เฮ้ยมันทำอะไรกันวะ เอ้ย เดี๋ยวดูหน่อยสิ โอ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ย เอ้ยโอ้ย ขออนุญาตลดเสียง จึบจึบ จึบ ปึ๊บประมาณนี้ใช่ไหม โอเคโอเคปึ๊บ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  เริ่มเลยอ่ะฮะ อีอือหืออือหือโอเคอีส้ม เอาเลยเอาเลยเอาเลย จะ กูจะนอน เออ สนุกจังเลย
So the amazing note block music you just heard was composed by